สวัสดีค่ะพี่น้องขอบคุณทั่วโลกทั่วไทยเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆขอกำลังใจไปต่อโอ้ยคือเป็นแนวนี้เนาะเฮ็ดได้หน้าแรกก็เป็นจั่งซี้เนาะเนาะว่าสิได้กุบไข่ปลามาสามอันนะบ่ได้ซ้ำมาได้หน้านี้คือเก่าอีกแล้วโอ้ยเนาะเลิฟสามค่ะพี่บัวสวัสดีทุกท่านค่ะเดินอยู่ไสน้อพี่บัวเอ้ยสวัสดีเด้อพี่น้องสวัสดีสุผู้สุคนเด้อ ไปอยู่พี่บัวมาเดินก็มีคนมาเบิ่งให้สิบเอ็ดคน ล่มบนมาให้อยู่ต้น สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีสี่ล้านดวงใจหนึ่งล้านดวงใจเด้อพี่น้อง ใครอยู่มีมีล่มบนมาให้อยู่ ลมบนลมบนพี่น้องเลย